กรณีจ่านิวครับศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์นะครับนักเคลื่อนไหวกิจกรรมทางการเมืองเนี่ยนะแล้วก็ถูก
อืม
สองคนร้าย
ครับผมไม่สี่คนร้ายครับผม
ดักตีสี่คนร้ายนะขออภัยดักตีจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะครับจนต้องผ่าตัดอะไรต่างๆเนี่ยนะก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเพราะว่ามีกลุ่มการเมืองหลายกลุ่มเนี่ยเขาก็มาเคลื่อนไหวว่ามันเป็น
อืมครับผม การเมืองการเมืองการเมืองอะไรประมาณเนี้ย
นะฮะนะครับเมื่อวานนี้เรื่องถึงท่านนายกเลยนะพี่แทน
ครับผมคือเมื่อวานนี้นายกเมื่อวานนี้แกพูดดีนะนี่แหละเนี่ยเป็นนายกก็ต้องพูดแบบนี้
ครับ
เมื่อวานนายกเขากล่าวภายหลังการประชุมคสช.และครม.เขาบอกว่าเรื่องจ่านิวเนี่ยเขาบอกว่า เนี่ยเขาก็สั่งให้ผบ.ตร.เนี่ยไปดูแลนะดูแลอย่างดีเลยหน่วยงานที่รับผิดชอบก็ไปดูแลช่วยเหลือเรื่องค่ารักษาพยาบาลอะไรกันไป
ครับ
ดูแลให้ดีและเขาบอกว่านายกไม่ใช่ศัตรูของจ่านิวและไม่ใช่ศัตรูของคนเห็นต่างทางการเมือง
บิ๊กตู่พูดเองนะ
พูดเองแล้วก็บอกยังแซวแล้วจ่านิวเป็นจ่างนะหน่อยจะเป็นหมวดเดียว
นี่คือลมขันของลุงตู่เขา
อารมณ์ขันคืออันเนี้ยคนเป็นนายกต้องพูดอย่างนี้ถูกเห็นต่างได้แต่ไม่ใช่ไปกระทืบเขา และผมเชื่อว่างานนี้นะคุณว่าจับคนร้ายได้ไหม เมื่อวานประเด็นที่2ที่สำคัญนะเอาผมข้ามไปคุณเฉลิมของผมเลย
ครับ
เมื่อวานนี้นะครับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงพูดถึงเรื่องคนร้ายเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยไปมีการไปปูดข่าวเขาบอกว่าคุณวันอยู่บำรุงไปเกี่ยวข้องด้วยเขาบอกมันเป็นปฏิบัติการIO ของฝ่ายรัฐบาลที่ปล่อยข่าวแบบนี้มาใส่เขา
ครับ
อะไรเพิ่งจะสร้างข่าวสร้างเหตุการณ์เพราะไม่สามารถทนแรงวิจารณ์ทางการเมืองได้แกก็บอกไม่ต้องไปไล่ดูวงจรปิดอะไรมากมายนะหรอกเขาบอกมันหาไม่ยากหรอกเขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะประวิตรกับจักรทิพย์เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้มีผู้ร้าย2คนเนี่ยคนตีเขาเนี่ยไปซุกตัวอยู่บ้านตำรวจ
ครับ
ไปอยู่บ้านตำรวจแล้วบอกงานนี้ถ้าจับได้นะเปลี่ยนตัวเลยให้ผบ.ตร.เนี่ยตั้งพลตำรวจเอกชัยวัฒน์เกตวรชัยเนี่ยนะหรือบิ๊กช้างเนี่ยคนนี้เก่งคนนี้มีความสามารถรองผบ.ตร.เนี่ย
รองผบตร.
เอาคนนี้มาทำคดี
เอ้า
เดี๋ยวจับได้
แล้วป๋าเหลือมส่งสัญญาณอะไรเนี่ย
ก็ไม่รู้แกบอกเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวพอตั้งกระทู้เนี่ยเดี๋ยวแกจะคอยให้แกพูดชัดๆบอกมีนายตำรวจบางคนให้ที่พัก2คนร้าย และแกก็บอกว่าบิ๊กช้างอ่ะให้บิ๊กช้างทำคดีเดี๋ยวก็จับได้โอ้โห
ตายแล้วแล้วบิ๊กช้างทำไงวะเนี่ยนะ
บิ๊กช้างก็ไปทำคดีนะฮะ ไม่แล้วก็เมื่อวานนี้ก็จะมีประเด็นเรื่องของแม่จ่านิวกับกลุ่มการเมืองของกลุ่มคุณเพนกวินเนี่ยเขาก็ไปยื่นเรื่องไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ ครับเนี่ย
ก็ไปยื่นบอกว่าเร่งติดตามจับกุมคนร้ายให้ได้นะเพราะว่านักเคลื่อนไหวเนี่ยโดนทำร้ายมาตั้ง13 ครั้ง
ครับ
จับได้แค่2ที่เหลือก็ไม่รู้จะอยู่กันยังไงแล้วก็เอาพวงหลีดเอาอะไรไปวางไว้มอบให้กับกระบวนการยุติธรรมบ้านเราอ่ะเพราะมันเป็นความยุติธรรมจริงๆประมาณเนี้ย
ครับผมนะฮะเนี่ยทางด้านคดีครับตำรวจสืบสวนบกน.3 เขาก็ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะฮะไล่ไปตั้งแต่จุดเกิดเหตุไล่ตามไปว่าไอ้รถจักรยานยนต์คนร้ายเนี่ยมันหนีไปทางไหนนะ
คุณว่า
ไล่ไปเรื่อยๆสุดท้ายก็ไปถึงวิภาวดีนะ
แล้ว แม่คุณว่าจะไปได้อะไรอ่ะ
ก็ดูว่ามันอยู่ตรงไหน
ก็มันใส่หมวกกันน็อกอ่ะทะเบียนมันก็ไม่ได้มีจะไปได้ไล่ทำไม
เขาบอกภาพชัดแต่เห็นหน้าไม่ได้ไม่เห็นหน้า
แล้วทำไมก็มันใส่หมวกกันน็อกจะไปเห็นไง คุณมีระบบแบบสแกนภาพอะไรที่แบบครอปเอาสลายหมวกกันน็อกออกแล้วเห็นหน้าไม่มี อันนี้คืออะไรอันนี้คุณเฉลิมถึงบอกไม่ต้องไปไล่ดูกล้องมันหรอก มาถามผมนี่มาถามผมนี่
นี่ฮะ
ไม่มีผมบอกเลยนะงานนี้ถ้าคุณไปไล่ยังจนก็จับไม่ได้ตอนนี้เขากังวลกันว่าอะไรรู้ไหมไอ้ฝ่ายที่พึมบอกว่าเป็นการเมืองเขาบอกว่า เนี่ยพยายามจะเบี่ยงไปเรื่องอะไรนะเรื่องนี้นอกระบบซึ่งแม่จ่านิวบอกว่ามีแค่กยศอ่ะ
ครับ
ก็บอกว่าเดี๋ยวก็เบี่ยงกันไปเดี๋ยวก็หาแพะมาตรงนี้ต้องจับตาดูกันแต่ท่านนายกประยุทธ์พูดดี
ครับ
แต่วันนี้ที่ต้องดูก็คือแล้วแม่จ่านิวเขากังวลนะเขาบอกนี่มีผู้สื่อข่าวไปที่บ้านกันเต็มเลยแล้วก็ผวาภัยม่งภัยมืดก็ไปขอตำรวจคุ้มครองด้วย คือตอนนี้จริงๆนะผมว่าเราทะเลาะกันได้เราเห็นไม่เหมือนกันได้แต่อย่าไปตีกันเลยแล้วปัญหาคือไหมสังคมไทยวันนี้
ครับ
ไอ้เขาเรียกว่าต่อมความเป็นมนุษย์เนี่ยกำลังพิกลพิการ
ครับ
กำลังมีปัญหา แทนที่คุณเห็นคนโดนตีกลางเมืองเนี่ยนะลากไปตีคนไม่ช่วยก็ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนะเพราะกลัว
ครับ
ปัญหาคือคุณยังไปสมน้ำหน้ายังจะไปหาเรื่องไปใส่ร้ายป้ายสีไปอะไรเขาอีกเพียงเพราะเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามถ้าคุณกบกับผมเถียงกันเนี่ยนะเราทะเลาะกันเรื่องการเมืองได้แต่ผมจะไม่มีวันรู้สึกว่าโอ้โหสมน้ำหน้าแล้วที่มึงโดนตีประมาณ
เพียงเพราะเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับคุณ เออเออเออ
คือมันทุเรศไงสังคมไทยกำลังเอาเรื่องการเมืองมาทำให้ความเป็นมนุษย์
อืม อืม
เนี่ยมันหายไป
ไม่ควรจะทำอย่างนั้น
มันไม่ควรลองคิดว่าเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องคุณดิ
อืมนะ
ไม่ควรคือคุณไม่เห็นใจเขาก็อย่าไปซ้ำเติมเขา
ครับนี่ฮะส่วนอัปเดตอาการจ่านิวนิดนึงครับก็ดีขึ้นฮะนอนอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีครับพูดคุยโต้ตอบได้แล้วก็กินอาหารเหลวได้แล้วครับเนี่ยก็เลยมีตำรวจเข้าไปสอบถามบ้าง
แค่นั้นแหละครับที่อยากจะฝากไว้ ไม่แต่เขายืนยันนะที่เขาบอกว่าแม่เขาบอกนี่ที่บอกว่าไปตำรวจไปคุยกับจ่านิวไปสอบสวนบอกว่าเนี่ยเป็นลูกน้องนักการเมืองเขาบอกไม่ใช่จ่านิวยังให้การไม่ได้
เนี่ยครับอ่ะ
ประมาณนั้น